ラレート聞いたことがある白い顔白い髪赤い目まさかこいつ第1位なのかこれがレベル5の実力おい、もう一つの目標を見つけたらいいな、アイナーバブナンナ。 เห็นแล้วทําฉันอารมณ์หมดเลยแน่ดีใจได้เลยพว่วฉันหาเตียงนอนดีๆให้แกได้แล้วแกรู้ใช่ไหมว่ามีประจุไฟไฟในร่างกายคนเน่ะเดี๋ยวฉันจะได้อะไรสนุกๆให้ดูลอชมได้เลย ทำหน้าทำตาให้มันสนุกหน่อยสิแต่ก็คงจะยากหน่อยก็ไอเตียงนี่ท่าทางนอนไม่สบายเลยนี่นะยุคโมเสกิโอลีดาชิจิโอไอซูตะคนนัยะระนั่นแหละมาเดะどうすればどうしたら

このの能力はベクトル操作世の中に存在するってするるしかいーーあ <っ S 1> いあつを二人で何<に>シャーシャンマッて。 ตอนนี้เหลือแค่เธอคนเดียวแล้วต่อให้เป็นฉันแต่ฉันก็ไม่มีรสนิยมชอบกระทืบเด็กที่ไม่คิดสู้หรอกนะ <c oughs> เอาว่าไงนี่พูดอะไรออกมาซะบ้างสิ <c oughs> ปล่อยให้เด็กเหมือนชีมาป่วนเปลี่ยนในที่แบบนี้ได้ 学園都市230万人のうちレベル5はわずか7人それに当たるなんて最悪の宝くじじゃないボーナスはなしクライアントからのギャラの減額は免れないわねチェ จบซะแล้วเหรอให้ตายสิแบบนี้จะเรียกกายภาพบอมบัตก็ยังไม่ได้เลย